หากคิดมีรักและได้คนรักคนถูกใจ คือคนตาถึง
สนับสนุนโดย หกสิบเก้า Clinic ความสวยที่ไร้ข้อจำกัด ผลิตภัณฑ์ ซี ที Smile ซี ที Smile ใช้แล้วยิ้ม
ช่วงไลฟ์สไตล์วันนี้นะครับเรายังอยู่กันที่วัดไร่แตงทองอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมแห่งนี้นั่นเองนะครับและที่นี่สัปดาห์ที่แล้วใครที่พลาดไม่ได้ชมสัปดาห์นี้ห้ามพลาดนะครับบอกได้เลยที่นี่มายังไงก่อนดีกว่าคนอยู่นครปฐมมายังไงกันมาอำเภอกำแพงแสนไม่ยากครับและสำหรับคนที่มาจากที่อื่นนะครับคุณผู้ชมครับมาทางเส้นปิ่นเกล้านครชัยศรีครับผมมาจนถึงตัวเมืองนะฮะมาให้มาสุดจนถึงโค้งมาลัยแมนแล้วก็เข้ามาทางนะฮะกำแพงแสนไปเรื่อยๆเลยนะครับจนถึงแยกเกษตรกำแพงแสนนะครับคุณผู้ชมและก็มีแยกที่เขาบอกว่าไปทางอำเภอพนมทวนนะครับเพื่อมุ่งหน้านะครับไปเรื่อยๆเลยถึงตำบลทุ่งลูกนกจะมีป้ายบอกทางถึงวัดไร่แตงทองแห่งนี้นั่นเองครับ
วัดไร่ทองเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นวัดเกิดใหม่เพิ่งจะเกิดได้แค่สามสิบสามปีย่างสามสิบสี่ปี
ครับ
ปีนี้ สมัยก่อนวัดไร่ทองเนี่ยมันเป็นพื้นที่ว่างเป็นป่าช้าเก่า
หลวงพ่อครับแล้วในเรื่องของศรัทธาของหลวงปู่หลิวแล้วก็พญาเต่าเรือเนี่ยมีที่มายังไงบ้างครับ
นะพออาตมาเริ่มบวชหลวงปู่ก็เริ่มสร้างพญาเต่าก็เขาก็ไปไปค้าขายก็ประสบความสำเร็จร่ำรวยร่ำรวยแล้วก็ซื้อง่ายขายดีกันหมดนี้หมดสิ่งก็ชื่อเสียงก็เลยระบือไป
ครับ อืม อืม
อย่างตัวอาตมาเองเนี่ยก็ไม่คิดว่าจะบวชนาน
ครับ
อ่าไม่ได้คิดว่าจะบวชนานหรอกกะว่าจะบวชสักสามพรรษาก็พอ
ครับ
อ่าสามพรรษาก็พอว่าบวชให้โยมพ่อสักพรรษาโยมแม่สักพรรษาโยมตัวเองสักพรรษาก็พอแล้วอะไรแล้วกลับไปทำงานสมัยก่อนเนี่ยหลวงพ่อท่านโยมพ่อไม่สบายนะแล้วก็มาให้หลวงปู่ต้มยาให้ต้มยาหายก็เลยมาปฏิบัติปัดกวาดเช็ดถูนอนเฝ้ากุฏิให้อะไรเงี้ยนะ
อ๋อ ครับ
นะสักสองสามปีแล้วท่านก็บวชนะท่านบวชแล้วก็ไปท่านเล่าให้ฟัง บอกว่านะหลวงปู่เนี่ยนะขอเราไว้ตั้งแต่สมัยเล็กๆนะสมัยที่เรายังเป็นเด็กเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่กลางทุ่งนะยังไม่ภาษีภาษานะ
อืม
เขาบอกว่าเออหลวงปู่บอกว่าขอลูกชายคนจากโยมพ่อเนี่ยนะหลวงปู่บอกว่าเอาคนเล็ก
อ๋อ
นะอาตมาเป็นลูกคนสุดท้องนะคนเล็ก
ครับ
ก็ปัจวันนั้นนะถึงวันเนี้ยถึงวันที่อาตมาบวชมันใช้เวลาตกสิบประมาณสักสิบสิบสามสิบสี่ปี
อื
นะสิบสามสิบสี่ปีมันไม่ใช่น้อยนะ
ม นาน
นะหลวงปู่รู้ได้ไง
อืม
ญาณปัญญาใช่ไหม
ครับ
นะหลายๆเรื่องนะหลายๆเรื่องที่หลวงปู่พูดบอกเราไว้หลังที่เราบวชแล้วเนี่ยมันก็เป็นจริงที่ท่านว่านะ
ครับ
นะแต่ว่าใช้เวลาเป็นสิบปีเหมือนกัน
อืม
นี่เรื่องพูดเรื่องญาณอภิญญาหลวงปู่นะ นะพออาตมาเริ่มบวชหลวงปู่ก็เริ่มสร้างพญาเต่าก็เขาก็ไป
ครับ
ไปค้าขายก็ประสบความสำเร็จร่ำรวยร่ำรวยแล้วก็ซื้อง่ายขายดีกันหมดนี้หมดสิ่งก็ชื่อเสียงก็เลยระเบือไป
อืม อืม หลวงพ่อแล้วทำไมถึง ต้องสร้างวิหารของหลวงปู่หลิว แล้วก็ องค์หลวงปู่หลิวรวมไปถึงพญาเต่าเรือเนี่ยใหญ่มากขนาดนี้ล่ะครับ อืม
ตอนแรกก็คิดกันพิจารณาปรึกษาคณะสงฆ์ในวัดกับผู้ช่วยเราเนี่ยนะ เราน่าจะสร้างหลวงปู่สักองค์นะหลวงปู่นั่งเต่าเนี่ยองค์สูงสักถูกใหญ่ๆเนี่ยแต่น้อยก่อนกลับว่าจะสร้างสักสูงสักห้าเมตรก็พอไม่มีจตุปัจจัย
ครับ อืม อืม ครับ
นะเราก็เลยว่าจะสร้างสักห้าเมตร ไปปรึกษาครูบาอาจารย์บอกเฮ้ยมันเล็กไปเอาใหญ่หน่อยก็เลยขยับมาเป็นแปดเมตรห้าสิบเซนนะแล้วก็แปด
อืม อืม
แปดเมตรหนึ่งหนึ่งศอกแล้วก็หกเมตรหนึ่งคืบผมฟางเนี่ยนะลงทุนจากเงินเล็กๆน้อยๆจากวัตถุมงคลหลวงปู่นี่แหละญาติโยมรู้ก็ร่วมด้วยนะร่วมด้วย
ครับ อืม
นะคนเล่นคนละหน่อยตั้งอาตมาสร้างปู่ปั๊บเงินเม็ดเงินก็เริ่มไหลมานะไหลมาที่วัดแล้วก็สร้างปู่จนสร้างวิหารสำเร็จนะแต่วิหารทองคำวิหารทองเนี่ยครอบให้หลวงปู่เนี่ยสำเร็จนะวัดก็เริ่มเจริญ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 ขึ้นมาเรื่อยๆด้วยอำนาจบารมีท่านนะ
อืม ครับ อืม
ก็เป็นอย่างที่อาตมาคาดการไว้
คุณผู้ชมครับ และนี่ครับพลังศรัทธาของประชาชนที่มาที่วัดไร่แตงทองแห่งนี้นะครับ รวมไปถึงคำสัญญาของโยมพ่อของหลวงพ่อที่ได้ ทำตามสัญญาด้วยการที่ให้ลูกคนเล็กเนี่ยมาบวช แล้วก็แน่นอนครับบวชจนไม่สึกเลย แล้วก็มาเป็นเจ้าอาวาสซึ่งดูแลวัดนี้และก็สร้างแรงศรัทธาเดียได้มากขึ้นจนถึงปัจจุบันนั่นเองครับ
ถอดแผ่นทองไปปิดนะคะ
ครับ
องค์แรกคือปิดหลวงปู่ด้านหน้าองค์แรกนะคะ ปิดที่เท้าพญาเต่าเรือนคือขอพรจากหลวงปู่นะคะ
อืมอืม
วนวนซ้ายแต่ว่าเป็นขาขวาของหลวงปู่นะคะ
ครับ
วนซ้ายนะคะ
ตามเข็มนาฬิกา
ครบสี่ขาอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
พอยืนด้านหน้า
อืม
ฐานลอยเข้าใต้ท้องนะคะ
ครับ
คนละสามรอบแผ่นทองที่เหลือนำไปปิดที่ใต้ท้องนะคะ
อืม
ขอพรจากหลวงปู่ขอให้เป็นผู้หาทรัพย์คล่องค่ะ
เปลี่ยนได้เป็นดี สนับสนุนข้อมูลโดย หกสิบเก้า Clinic ความสวยที่ไร้ข้อจำกัด
ชีวิตก็เปลี่ยนขึ้นนะคะ เวลาเราจะไปไหนหรือเวลาเราจะไม่แต่งหน้า หรือเวลาเราจะแต่งหน้า เราก็กล้าที่จะไป แล้วเราก็ไม่อายใครค่ะ เพราะว่าเพิ่มความมั่นใจและเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปค่ะ เออทุกวันนี้ก็เริ่มมีงาน Pitti Motor Show แล้วก็งานถ่ายแบบชุดเจ้าสาว แล้วก็ งานอื่นๆ แต่ก่อนทำงานได้ก็ได้นิดๆหน่อยๆอะค่ะ จนตอนนี้ก็ทำได้เดือนละสามแสนกว่าบาทอะค่ะ ก็ชีวิตก็เปลี่ยนขึ้นมากค่ะ ถ้าเกิดเราไม่คิดที่จะทำศัลยกรรมก็คงอยู่แบบกับที่อะค่ะ ก็ไม่คงไม่ดีขึ้นขนาดนี้